กัดมหาชน วันนี้บริษัทยินดีที่จะมาแถลงผลประกอบการประจำไตรมาสที่สองของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และเหมือนเช่นเคย คุณสิริวัฒน์ วงศ์จารุกร กรรมการผู้จัดการใหญ่ ก็ได้ให้เกียรติมาแถลงผลประกอบการด้วยตนเอง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ขอเชิญรับฟังค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้ ก็มา brief เกี่ยวกับ กลางปีนะครับว่าครึ่งปีนี้เนี่ย MFEC ทำแล้ว performance เป็นไงบ้าง เริ่มต้นเนี่ยก็จะเล่าเกี่ยวกับ financial summary นะครับ คิว สอง ของบริษัทเนี่ย ยอดขายอยู่ที่แปดร้อยแปดสิบหกล้าน แล้วก็มีของบริษัทอย่างเดียวเนี่ยมี net profit อยู่ที่เจ็ดสิบสองล้านเมื่อเทียบกับ คิว สอง ของปีที่แล้วเนี่ย ตัวยอดขายก็เพิ่มขึ้นมา เท่าตัวกว่าจากสามร้อยแปดสิบเอ็ดล้านเป็นแปดร้อยแปดสิบหกล้านแล้วก็กำไร เพิ่มขึ้นมาประมาณ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหตุผลเนี่ยเนื่องจากปีที่แล้วเนี่ยมีวิกฤตแล้วก็แล้วก็ธุรกิจเนี่ยไม่ไม่ปกตินะครับอันนี้ก็คือว่ากลับมาสู่ธุรกิจปกติ ตัวเลข consolidate เหมือนกันนะครับ Q ที่แล้ว ของ MFEC เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด ล้านเมื่อเทียบกับ คิว สอง ปีที่แล้วเนี่ยห้าร้อยสามสิบ ล้าน ตัว net profit net profit ก็ เติบโตขึ้นจากยี่สิบล้านมาที่ หกสิบเอ็ดล้าน ถ้าดูตัวเลขครึ่งปีนะครับตัวเลขครึ่งปีเนี่ยยอดขายของ MFEC อย่างเดียวอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน เมื่อเทียบกับ ครึ่งปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่เก้าร้อยเจ็ดสิบล้าน ดูตัวกำไรเนี่ยก็คือเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นจากสามสิบสี่ล้านมาที่ เก้าสิบเอ็ดล้าน ถ้าดูตัวเลข consolidate นะครับ consolidate เนี่ยของ MFEC อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว หนึ่งพันสองร้อย กำไรเนี่ยแปดสิบสองล้าน net อยู่ที่แปดสิบสองล้านนะครับเมื่อเทียบกับ ปีที่แล้วสี่สิบสองล้านเพราะฉะนั้นเป้าของ MFEC เนี่ยอยู่ที่ ปีนี้ตั้งไว้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย ล้านก็ดูแล้วน่าจะน่าจะมีเป้านะครับเพราะครึ่งปีมาเนี่ยเราก็ได้ หนึ่งพันแปดร้อย ละ สไลด์ต่อไปก็คือดู performance ของ คิว หนึ่ง คิว สอง แล้วก็ครึ่งปีนะครับ ถ้าเทียบปี ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ แล้วก็ หนึ่งหนึ่ง เนี่ย ปีนี้น่าจะเห็นการเติบโตในเชิงทั้งยอดขายและกำไร เพราะว่าปีที่แล้วจะเห็นว่ายอดขายของ MFEC เนี่ย drop ลงเนื่องจากมีวิกฤตตอน ตอนต้นปี ตัว สัดส่วนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย revenue contribution เนี่ย แต่เดิมแต่เดิมเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่า portion ใหญ่คือ Telecom ปี ศูนย์แปด เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปี ศูนย์เก้า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และปี สิบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น portion ใหญ่ ปีนี้เนี่ย Telecom เนี่ย drop ลง คือ Telecom เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวที่เพิ่มขึ้นมา significant นะครับก็คือตัว banking finance แล้วถัดมาก็คือที่เพิ่มขึ้นมาก็คือตัว government education สาเหตุของ Telecom ที่ drop ลงเนื่องจากว่าโครงการ สามจี ต่างๆเนี่ยไม่ได้เกิด แล้วไม่มีการลงทุน แบบมากๆในเชิงเปลี่ยนเทคโนโลยีนะครับ ส่วนของ สัดส่วนของ Banking เนี่ยที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเนื่องจากว่า MFEC เนี่ยได้ลูกค้าใหม่มาหนึ่งที่ก็คือที่ K-Bank นะครับ แล้วก็มีการเติบโตที่ K-Bank อย่างเดียวในในการทำ ไอ ที ให้เขาเนี่ย เป็นสัดส่วน significant เลยทำให้เพิ่มขึ้นมา สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปเป็น ผลประกอบการของ บริษัทลูกนะครับตัวเลขของบริษัทลูกเนี่ยยังไม่ได้กระทบในยอดเท่าไหร่เนื่องจากว่า transaction ที่มีการ merger acquisition กัน complete เนี่ยตอนเดือนหกเพราะฉะนั้นรับรู้ในครึ่งปีเนี่ยรับรู้แค่เดือนหกได้เดือนเดียว ก็จากตัวเลขที่โชว์พร้อมนาวเนี่ย กำไรอยู่ สองแสน กว่า เอมขาดทุนอยู่ล้านล้านสองแสน เอ็ม เอ เอส กำไรห้าล้าน บี เอ ซี กำไรสี่แสนกว่า Motif กำไรห้าล้านแล้วก็ Soft Square กำไร หนึ่งจุดแปด ล้าน ตัวเลขถัดไปก็เป็นตัวเลขครึ่งปีนะครับของบริษัทลูก ณวันที่สิบห้า August เนี่ยของ MFEC มี backlog อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ล้าน ก็คือ backlog ก็ยัง healthy อยู่นะครับปกติเนี่ย ถ้าดูการเปลี่ยนแปลงคือว่าแต่เดิมเนี่ย MFEC จะมี backlog อยู่ประมาณ แปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย ตลอดแล้วมีช่วงปีหลังๆนะครับ เอ่อ MFEC มีการส่งมอบงานที่ช้าลงณปีที่แล้ว ทำให้ backlog เนี่ยขึ้นถึง สองพัน ล้าน แต่ของปีนี้เนี่ยที่แตกต่างกันก็คือว่าอัตราการส่งมอบเนี่ยเราเรา สามารถส่งมอบได้เร็วขึ้นก็คือ Q หนึ่ง แต่เดิมเนี่ย Q หนึ่ง อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยล้านเนี่ยตอนนี้ Q หนึ่ง เราส่งมอบได้ประมาณแปดร้อยล้านแต่อัตราการเข้าของโปรเจกต์ใหม่มันก็เยอะ จึงทำให้ backlog ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้น สองพันสี่ร้อย ล้านเนี่ย คาดการณ์ว่าจะส่งมอบทั้งหมดเนี่ยประมาณน่าจะกลางปีหน้าครับ ที่ค้างอยู่ก็จะมีมี portion ของ Telecom Telecom เนี่ยเริ่มกลับมาลงทุน ที่อยู่ใน backlog นะครับ แล้วก็ใหญ่ๆก็คือ Banking ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ Telecom สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอ่อ Market Situation ปัจจุบันนี้เนี่ยหลังจากมีการฟอร์มรัฐบาลใหม่เนี่ย ภาคเอกชนซึ่งเป็นฐานลูกค้าหลักของ MFEC มีการ ลงทุน ที่ที่เห็นชัดแล้วก็แต่ก่อนไม่ว่าจะส่วนของ Banking หรือ Telecom Project ที่เคย delay เนี่ยก็เริ่มมาคุยแล้วมีการ speed up ขึ้นมาเพราะฉะนั้นดูภาพรวมเนี่ยในครึ่งปีหลังนะครับ ก็ดูแล้วครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะคึกคักกว่าครึ่งปีแรก โดยปกติธุรกิจของ MFEC เนี่ยจะเป็น seasoning อยู่แล้วก็คือ คิว สาม คิว สี่ เนี่ยตัวเลขจะดีกว่า คิว หนึ่ง คิว สอง สิ่งที่เราเตรียมทำณหกเดือนนี้ถัดไปปัจจุบันนี้หลังจากการควบรวมเรา ควบรวมมาได้ประมาณสองเดือนเราได้ทำกลยุทธ์ของบริษัทลูกแต่ละบริษัทสิ่งที่เราทำก็คือว่าหา asset hidden asset เนี่ยของแต่ละบริษัทแล้วรวมเทคโนโลยีพวกนั้นเนี่ยออกมาเป็น solution ใหม่ๆ tentative ก็คือว่าภายใน ต้นปีหน้าเราน่าจะ launch service ใหม่ๆจากการควบรวมเพราะฉะนั้นก็จะมี service ใหม่ๆขึ้นมาอย่างน้อย สามถึงสี่ service ที่จะประกาศในต้นปีหน้าหลัง หลังจากที่เราควบรวมไอ้เทคโนโลยีตกผลึกแล้ว ครับ ต่อไปก็ก็จะเรื่องคำถามนะครับ ถ้าเกิดผู้ลงทุนท่านไหนมีคำถามอะไร
โทษนะครับสอบถาม service ใหม่ต้นปีหน้าที่บอกว่าสามสี่ service เนี่ยครับมันพอจะ generate รายได้ประมาณสักเท่าไหร่พอจะ คาดการณ์ได้คร่าวๆไหมครับประมาณการเบื้องต้น
เอ่อ ตัวรายได้เนี่ยคง คงยังตอบตอนนี้ไม่ได้นะครับแต่ว่ามันจะเป็น service ใหม่คือมันไม่ใช่ซื้อมาขายไปละไม่ใช่ทำแบบ turnkey เอ่อเดี๋ยวผมรอให้ มันตกผลึกมากกว่านี้แล้วกันและและและตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะบอกนะครับแต่ว่า